สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ก็โดนโอ้ยทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็มีทั้งไม่เห็นด้วยนะครับท่านหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินนั้นได้ออกมาลั่นไว้เฮ้ยถามว่าลั่นเรื่องอะไรลั่นว่าจะกู้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ส่งผลให้โอลวนโอละเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้ก็ส่งผลให้นะเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลก็ซัดกันไปกันมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยโดยตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากสิริกัญญานั้นเนี่ยได้ลั่นไว้เฮ้ยมีหวังฟันธงหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแล้วเนี่ยเชื่อว่าคนไทยไม่อาจจะได้เงินนี้นะครับท่านเงินอะไรเงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้โดยประเมินว่าจะล่มอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยก็ซัดกันไปซัดกันนัวนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยก็โผล่ซัดกลับนั้นเนี่ยสิริกัญญาแล้วก็สมชัยศรีสุทธิยากรครับท่านว้าวุ่นหนักนั้นเนี่ยไม่อยากให้ดิจิตอลวอลเล็ตสำเร็จทำประชาชนเสียโอกาสอะไรประมาณนี้และอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอันนี้สมชัยศรีสุทธิยากรก็ติงนะเนี่ยออกพรบกู้เงินชี้แค่ทางลงจากตำแหน่งไม่ใช่ทางออกแจกเงินดิจิตอลอะไรประมาณนี้ก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีด้านเศรษฐาทวีสินครับท่านก็ได้ออกมาสวนสิริกัญญานะเนี่ยปมอะไรวะเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตย้ำยกระดับความเป็นอยู่ประชาชนแน่อย่าเอามาตรฐานความคิดของตัวเองเนี่ยมาหวังว่าคนอื่นจะคิดเหมือนกันย้ำรัฐบาลก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มที่จะโอละวนโอละเวงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับท่านวันนี้มีข่าวออกมาสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวสำหรับใครจ้าสำหรับพรรคอะไรวะเนี่ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมวายตายแล้วตายแล้วเกือบจะลืมถามทำไมเกือบจะลืมมันเกือบจะพ้นสารระบบของหน้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะGoogle ผมแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยขออภัยสลุดสลวนเล็กน้อยถึงปานกลางโดยสาวกพรรคประชาธิปัตย์ต้องหันมาฟังทางนี้ไว้เฮ้ยโดยประชาธิปัตย์ตอนนี้นัดประชุมใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมนัดกรรมการบริหารพรรคนั้นเนี่ยประชุมอีกครั้ง 14 พฤศจิกายนปมไหนจ้าปมเลือกหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีพรรคหอกหักสักกระเบือนี้ก็ยังคงโอ้ยไม่ได้หัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้อีกนี้รอบนี้ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ถ้าเกิดมีการประชุมเกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรจ้าโอ้ยก็ได้มีการขู่นะครับท่านผู้ชมถึงขั้นยุบพรรคกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็ลั่นว่าจะให้ตุยคามือเลยหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยคำถามนี้น่าจะออกมาจากกลุ่มนายเดชอิศขาวทองอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมกลุ่มที่ไม่ค่อยถูกไก่ชวนหลีกภัยอะไรประมาณนี้ครับท่านว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยประชาธิปัตย์ส่อวุ่นหนักไว้เฮ้ยลุ้นเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่นั่นเนี่ยขู่ถึงขั้นยุบพรรคกันเลยทีเดียวหรืออยากจะให้ตุยคามือนะครับท่านผู้ชมหลังจากองค์ประชุมล่มมาแล้ว2ครั้งขู่ถึงขั้นยุบพรรคอะไรนี้แล้วก็เตรียมนัดประชุมใหม่ 14 พฤศจิกายนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับท่านโดยถ้าเกิดครั้งที่3นี้ไม่ได้นี่ก็จะเป็นการ walk out แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นการประท้วงกลับแล้วครับท่านจากกลุ่มของนายเดชอิศขาวทองอะไรพวกนี้ผู้ที่กำสสในมือประมาณ 20-22 คนนะครับท่านผู้ชมจาก 25 คนถึง 26 คนที่ประชาธิปัตย์มันได้มานี้โดยโอ้ยสสเขตได้ประมาณ 20 กว่าคนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบัญชีรายชื่อนี้ตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยราดกันเลยทีเดียวโดยรู้สึกว่าสายของชวนหลีกภัยนี่ก็จะมีแค่ตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมปากดีครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนะเนี่ยนี่มันแก่แล้วก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแล้วก็นายจุลินทร์แล้วก็นายบัญญัติบรรทัดฐานอะไรประมาณนี้โอ้ยก็แนะนำนะเนี่ยเฮ้ยประชาธิปัตย์รีบเลือกหัวหน้าพรรคดีกว่าแล้วเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮ้ยมาดามเดียออกมาดีกว่าถามอยู่ทำไมจ้าเฮ้ยถามทำไมจ้ามันไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอนาคตมืดมนอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้สัปปะโคงประจำประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าไอ้เมธนั่นเองโดยราเมศรัตนชเวงเว้ยเฮ้ยประเมิน2 เดือนรัฐบาลไม่ได้ โวลั่นมีแต่ผักชีโรยหน้านะเนี่ยชี้2มาตรฐานซอฟต์พาวเวอร์อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอลวนโอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้องติดตามเว้ยเฮ้ยอดิศรเพียงเกตนะเนี่ยตอนนี้ก็เจอทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางบ้างก็เห็นด้วยบ้างก็โอ้ยออกมาฉะไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากอดิศรเพียงเกตครับท่านโผล่ซัดก้าวไกลนะเนี่ยขวางโครงการแจกเงินดิจิตอลอะไรประมาณนี้ถามลั่นถ้าสำเร็จจะรับผิดชอบอย่างไรโอ้ก็ได้มีการไอ้นั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่งกรไปถึงคุณไหมสิริกัญญาถามกรหรือลูกบิดจ้าไอ้นี่น่าจะเป็นไม่รู้ว่ากรหรือลูกบิดนะครับท่านผู้ชมโดยถามลั่นนั้นเนี่ยถ้าสำเร็จจะรับผิดชอบอย่างไรอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่มันบางคนก็บอกมานะเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของฝ่ายค้านหรือเปล่าว่าถามปมไหนจ้าปมที่ต้องออกมาค้านนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดไม่ออกมาค้านนี้ก็จะไม่มีอะไรทำหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยอดิศรเพียงเกตไล่กรอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกรอะไรหรือลูกบิดไม่อาจแน่ใจก้าวไกลไม่เอาเงินดิจิตอลจนไหมลั่นศาลรัฐธรรมนูญจะคว่ำทิ้งก็ค้านไปเคืองไปให้ประวิงก้าวไม่ถึงความเป็นจริงเสมอมาอะไรประมาณนี้โอ้ยนี่ก็ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าสำหรับบรรดากองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนะครับท่านเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากคางคกแทบตกวอกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแทบมุดดินแทบมุดปีวันนี้มาแล้วจ้าถามเรื่องอะไรเหรอจ้าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตู่จตุพรโผล่มาอีกแล้วนะเนี่ยฟาดเศรษฐามากอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกหวายตายแล้วนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นเศรษฐานะครับท่านผู้ชมมากอกสามตะกร้าผมก็ปาไม่ถูกแต่ถ้าเกิดปาถูกนั้นปาเข้าหัวมันก็อาจจะถูกนะครับท่านโดยจตุพรก็เจอซัดกลับครับท่านแทบตกวอแทบมุดดินกันเลยทีเดียวหลังโผล่ฟาดเศรษฐาอะไรประมาณนี้ทำชาวเน็ตบางส่วนลั่นเฮ้ยสุดยอดมากเลยจตุพรนั้นเนี่ยออกมาเป็นปากเป็นเสียงและอีกด้านส่วนหนึ่งล่ะอีกด้านส่วนนี้ก็บอกว่าเหมือนกับเป็นในหัวคกนะครับท่านผู้ชมเอาหนังติ๊กพยายามจะยิงนกอินทรีอะไรประมาณนี้ซ้ำอีกดอกสองเว้ยเฮ้ยความคิดของคุดเนี่ยไอ้พวกกระจอกย่อมไม่รู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยหลังจากเมื่อวานนี้ออกมาคุยโวคุยโตอวดนะครับท่านผู้ชมประมาณที่ว่าเฮ้ยเนี่ยสัญญาณปีหน้านะเนี่ยจับสัญญาณให้ดีๆปมไหนวะมันบอกว่าประยุทธ์เตรียมจะกลับมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมต้องเติมไว้เป็นไม้กันหมากันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยก็แบบนี้ก็จะเตรียมเข้าไปอยู่กับไอโบเสกสกลคนนรพีเอ๊ะไม่ใช่ นรพีไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ได้มีอยู่ในสารระบบก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอย่างไรกับมันดีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ตู่เห่าก็ต้องออกมาประสานงานอย่างรวดเร็วครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ป้าผมลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกนะเนี่ยผมก็ถามว่าป้าบอกได้ไหมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับใครบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีไอ้ตัวบางตัวนั้นกำลังรับงานมาอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่เรื่องนี้ผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมถามทำไมล่ะจ๊ะถ้าเกิดรับงานมาแล้วก็ทำได้เท่านี้นี่สมควรที่จะโดนตะเพิดไล่นะครับท่านผู้ชมพ้นจากบริษัทอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวโอ้ยก็เป็นความขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านตอนนี้ทั้งสลิมทั้งไม่ใช่สลิมออกมาดิ้นกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้สตรอเบอรี่ฟีดได้ครับท่านโดยปกติมันจะเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ปกติครับท่านเพราะเอามากินเล็กน้อยถึงปานกลางถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุ100 กรัมนะครับท่านผู้ชม140 บาทเม็ดใหญ่เต็มเบ้งกันเลยทีเดียวลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีโดยอันนี้ก็เป็นลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้เป็นแบบ250 กรัม140 บาทครับท่านถ้าเป็นถุงใหญ่นี่ก็500 กรัม240 บาทอัลมอนด์ต่างๆนานามีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีตามที่แถลงไปแล้วอินทผลัมครับท่าน500 กรัมเท่าไหร่แล้วลืมอ๋อ140 บาทนะครับท่านผู้ชมลูกพรุน500 กรัม200 บาทเสื้อ Nut View โนสลิมครับท่านเอ้ย400 บาทพร้อมส่งก็ต้องขอขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาข่าวไหนมาเป็นหัวดีถามทำไมเหรอจ๊ะมันมีแต่เรื่องคาราคาซังครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรไอ้มาเรื่องประชาธิปัตย์กันก่อนดีเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยไอ้ผมว่าจะหยุดทำเรื่องประชาธิปัตย์แล้วนะเนี่ยแต่วันนี้มันออกมาเป็นข่าวสดไม่ใช่เป็นข่าวด่วนร้อนๆกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากนายเดชอิศขาวทองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผู้กุมเสียงสสประมาณ20กว่าคนแล้วก็น่าจะไม่ถูกกับชวนหลีกภัยหลังจากชวนหลีกภัยออกมาคุยโม้คุยโตหลังจากออกไปทวงถนนนั่นเนี่ยแล้วตอนนี้มันได้หรือยังจ้าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนั้นก็ต้องช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆนายเดชอิศนะครับท่านผู้ชมอะไรพวกนี้นะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ว่าเฮ้ยพยายามที่จะเปลี่ยนกฎกติกานะเนี่ยสัดส่วนโหวตสสกับสมาชิกจากเดิมที่70เสียงสส เป็นของสสแล้วก็30เนี่ยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เป็นของไอ้พวกที่ไม่ได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็พยายามจะเปลี่ยนครับท่านให้เป็น 50-50 อะไรประมาณนี้โอ้ก็มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมมีความเหมาะสมถูกต้องหรือไม่เหตุใดไม่ปรับแก้ส่วนน้ำหนักของการโหวตตั้งแต่ครั้งก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้อาจจะพังเพราะชวนนะครับท่านผู้ชมอย่างคาบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าปิดฉาก77 ปีประชาธิปัตย์ถามทำไมมันอยู่มานานจังวะมันก่อกำเนิดเกิดมาเมื่อ2489นะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายควงอภัยวงศ์นี้ก็ได้เคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมโดยบารมีของจอมพลปให้มันเป็นโชคคู่ช่วยยามแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าก็โดนตะเพิดไล่พ้นตำแหน่งไปนะครับท่านก็อับปีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยสำหรับพรรคหอกเวนี้ก็ต้องไปตะโกนได้ไม่ใช่โอ้ยไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่ามีพรรคไหนชอบตะโกนแล้วก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ส่วนตอนนี้ครับท่านเดี๋ยวต้องเอามาสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ฝ่าย รัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยโอ้ยตีกันหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้มีการออกมาปาชาด่ากันอย่างไม่หยุดหย่อนโดยหลังจากที่เศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยสวนกับสิริกัญญาอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นดราม่าอย่างรุนแรงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารอบก่อนนั้นเคยออกบอกมาว่าไอการจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้จะไม่มีการกู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้มีการแชร์คลิปนี้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวครับท่านในหมู่โซเชียลออนไลน์อะไรประมาณนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าบอกตรงๆไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรกันวะเนี่ยอ๋อเรื่องอดิศรเพียงเกตก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ยังไม่จบครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยมีการให้สิริกัญญานะเนี่ยถามว่าถ้าเกิดทำสำเร็จจะรับผิดชอบอย่างไรไอ้เรื่องนี้เราก็มองแปลกไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมองแปลกไปว่าอะไรจ๊ะมองว่าฝ่ายค้านนี่ก็ต้องออกมาค้านเป็นเรื่องปกตินะครับท่านผู้ชมไม่งั้นคงไม่เป็นฝ่ายค้านนอกจากนี้อดิศรเพียงเกตทวิตข้อความเพิ่มเติมด้วยว่าโครงการ10,000 บาทอะไรประมาณนี้ถ้าสำเร็จผลคุณสิริกัญญาหรือคุณไหมเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรโอ้มันมีช้อยให้เลือกด้วยเว้ยเฮ้ย1ลาออกจากสส2ออกจากแวดวงการเมืองเศรษฐกิจ3ไปบวชชีโอ้โห ข้อ3แน่ให้ไปบวชชีนะเนี่ย4กราบขอโทษประชาชนซีเรียสนะตอบด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวมันก็เข้าตัวอีกหลอกถามทำไมล่ะจ๊ะโดยครั้งก่อนเนี่ยอดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโวลั่นเลยว่าเฮ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไปร่วมกับรวมชาติรวมไทยแล้วก็พลังประชารัฐนี้นายอดิศรเพียงเกตมันก็จะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายอิสระไหมจ๊ะไม่ได้อิสระนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เป็นประธานวิปรัฐบาลครับท่านหลังจากเงียบปากสงบคำสงบปากไปได้หลายอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมช่วงที่ก้าวไกลมีปัญหาคารากสังปมลูซีเบลปมลูทเวลเคลอะไรประมาณนี้วันนี้ก็โผล่ออกมาอีกแล้วครับท่านสำหรับอดิศรเพียงเกตเพราะไม่รู้ไอ้แหลงผือนั้นเนี่ยยังมั่นใจเว้ยเฮ้ยพรบเงินกู้เงินอะไรประมาณนี้จะผ่านฉลุยนะครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีเว้ยเฮ้ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้หาข่าวไม่ค่อยจะเจอแล้วครับท่านส่งผลให้ผมนั้นซวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเปิดมาเจอข่าวนี้โดยอันนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นด้วยกับหมอวรงค์ดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้เราก็ยังคงไม่ได้ไปศึกษาเรื่องอะไรจ้าเรื่องวันหยุดปีใหม่อะไรประมาณนี้โดยว่าลงโพอีกครับท่านโวยเศรษฐานะเนี่ยไม่เข้าใจประชาชน1 มกราวันขึ้นปีใหม่จะให้เดินทางกลับวันนั้นเลยหรืออะไรประมาณนี้โอ้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยหมอวรงค์นี้มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกๆออกมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่บางเรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยแปลกหรือจะแปลกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยว่าลงโวยเว้ยเฮ้ยวันหยุดช่วงปีใหม่รัฐบาลไม่เข้าใจประชาชนนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ว่าลงโผแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ชำแหละ5ข้อนั้นเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตมีแอบแฝงในเงิน100,000 ล้านแยกอีกก้อนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะต้องออกมาหาส่วนบุญได้ไม่ใช่โอ้ยส่วนบุญไม่มีนะครับท่านผู้ชมไอ้ส่วนบุญนั้นเดี๋ยวตัวมันจะต้องสูงๆครับท่านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้ยก็เป็นว่าหลายภาคส่วนออกมาค้านกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติไม่ค้านล่ะจ๊ะไม่ค้านมันก็จะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะหาคอนเทนต์ไม่ได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่รู้นะครับท่านวันนี้มันถึงทางตันแล้วจริงๆแม่งข่าวไม่ค่อยมีก็ไม่รู้ว่าอีทำอย่างไร โอ้ก็มีทั้งเรื่องของไอ้ตู่จตุพรอย่างนั้นไอ้หอกหักสักกระเบืออย่างนี้โดยตู่จตุพรนี่มันก็ต้องหาคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าคอนเทนต์ก็ได้ถามทำไมล่ะจ๊ะไม่งั้นมันอาจจะไม่มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หาม็อบเกาะยังไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เคยจัดม็อบนั้นเนี่ยร่วมกับไอ้กลุ่มอะไรวะเนี่ย อดุลเขียวบริบูรณ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการชู3นิ้วข้างบนนั้นมันก็ตะโกนโวกเวกโวยวายเว้ยเฮ้ยชู3นิ้วทำไมประชาชนก็สอบถามกลับนั้นเนี่ยหรือว่าจะให้กูชูนิ้วเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็ถามว่านิ้วไหนเขาบอกนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่เขายกให้หรือเปล่านั้นก็ช่างกับมันไปก่อนก็โอ้ยออกมาหิวซีนขายแฟดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมวัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านและมีอะไรต่อไหมจ้าวันนี้โดยต่อนะครับท่านผู้ชมมาต่อกันเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่อะไรวะเนี่ยเมื่อวานนี้จตุพรก็ดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมบัวลั่นนะเนี่ยประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหรือไม่ก็สอที่จะฟันธงหรือไม่ฟันธงนั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็กลายเป็นบุคคลหายสาบสูญกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเหมือนกับทำนาให้นกกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสำหรับไอโบครับท่านว้ายเมื่อกี้จะพูดโบอีสานแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่นึกขึ้นได้เว้ยเฮ้ยต้องหยุดปากสงบคำไว้ก่อนถามทำไมล่ะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาประท้วงอีกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยพูดไอโบอีสานเนี่ยมันทำเสียชื่ออีสานหมดเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้โดยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าโอ้ยเสร็จหน้านาค่าโคถึงนะครับท่านผู้ชมเสร็จสร้างตึกลือนั่งร้านหรือเปล่าประชาชนถามมาแบบนี้เพราะไอโบนั้นก็โดนตะเพิดไล่ออกจากพรรคไปนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะอะไรเหรอจ๊ะเอ้ยหลังจากได้ทำการผลิตพรรคมาให้แท้ๆนะครับท่านผู้ชมนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอะไรพวกนี้ก็ได้เป็นรัฐมนตรีเว้ยเฮ้ยแล้วก็ได้ไปนั่งบนอะไรวะเนี่ยมีตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมแล้วคนอื่นๆล่ะจ๊ะคนอื่นๆก็ได้เป็นสสเว้ยเฮ้ยส่วนไอโบนี้อยู่อันดับ14อันดับ15แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะน่าจะโดนเฉดหัวกระบาลหรือเปล่านะไม่อาจบอกได้โดยไอโบก็ให้สาเหตุนะเนี่ยว่าที่มันต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีภารกิจลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หลังจากลาออกนี้อีกคนนึงก็ได้ขึ้นมาเป็นสสเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ถามกันมาเยอะครับท่านเรื่องของแอนจักรพงศ์นะครับหลังจากที่อะไรวะเนี่ยยื่นให้ศาลล้มละลายอะไรประมาณนี้โดย JKN หลังจากที่ยื่นล้มละลายต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อขอฟื้นฟูกิจการอะไรประมาณนี้นั้นโอ้ก็ได้มีสังคมถามมาอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้อะไรว่าท็อปนิวระส่ำด้วยหรือเปล่าถามเรื่องอะไรเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่าท็อปนิวก็ไปร่วมกับ JKN อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมช่องใดช่องหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยจำไม่ได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพราะรู้สึกว่าแอนจักรพงศ์นี้จะมีปัญหาเรื่องนี้คารากระซังมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่อะไรว่ากลุ่มไอ้พวกท็อปนิวนี่มันจะเข้าไปร่วมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้ประชาชนก็ถามอีกนะเนี่ยหลังจากที่อะไรว่า JKN ของแอนจักรพงศ์อะไรนี้ได้ทำการควบรวมกับท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมว่าเกี่ยวกับการปล่อยหุ้นกู้หรือไม่ไอ้ปล่อยหุ้นกู้นั้นก็ปล่อยจริงนะครับท่านแต่ว่ามันไปปล่อยก่อนที่มันจะมารวมกับท็อปนิวโอ้ยนี่ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายคำถามกันเลยทีเดียวว่ามิสยูนิเวิร์สที่ซื้อมานี้จะมีการจัดต่ออีกหรือไม่อะไรประมาณนี้ถามเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะตอนนี้ยื่นล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่โอ้ยเป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ทั้งเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับท่านตอนนี้ก็ได้เป็นดราม่าอย่างไม่หยุดหย่อนทั้งเต้มงคลกิจทั้งอะไรเนี่ยก็โผล่ไปเยี่ยมเว้ยเฮ้ยแล้วก็เมื่อวานนี้เต้มงคลกิจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องหาคอนเทนต์ทำครับท่านเอ้ยรู้สึกว่าจะไป อะไรวะเนี่ยติดต่อราชทัณฑ์ที่ขอเยี่ยมทักษิณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเขาไม่ให้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสสสอบตกประจำจังหวัดพัทลุงนะครับท่านผู้ชม2ครั้งซ้อนหรือว่าก่อนหน้านี้จะสอบตกอีกหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยหลังจากที่นิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตไว้เฮ้ยชี้ถ้าเกิดกู้มาแจกได้นะเนี่ยรอบหน้าจะต้องมีเกทับแน่แล้วก็โวลั่นนะเนี่ยจะมีการซื้อเสียงกันล่วงหน้าแล้วใช้เงินรัฐจ่ายทีหลังอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นหนึ่งในสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาแสวงหาส่วนบุญไม่ใช่แสวงหาจุดยืนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับท่านโยนถามนะเนี่ยกู้มาแจกผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ชี้ถ้าทำได้รอบหน้าจะมีเกทับอะไรประมาณนี้แจกเงินสด 15,000 เล่นซื้อเสียงกันล่วงหน้าได้อำนาจแล้วใช้เงินรัฐจ่ายทีหลังอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกู้มาแจกถึงครูอังคณากันแน่อะไรมันคืออะไรวะเนี่ย ก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสรุปว่ารัฐบาลจะกู้เงิน 500,000 ล้านแล้วแจกประชาชนเป็นเหรียญดิจิตอลวอลเล็ตค่อนข้างซับซ้อนนะครับกู้เงินบาทแต่แจกเป็นเงินดิจิตอลจะมีคำถามตามมาเยอะแยะอะไรประมาณนี้มันก็เขียนยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาลั่นครับท่านว่าตัวมันเองเนี่ยอะไรวะเนี่ยถึงถ้าเกิดเข้าเกณฑ์รับสิทธิ์นี้ก็จะไม่รับเงินดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็แห่เข้าไปคอมเมนต์เลยนะเนี่ยโอ้ยดีมากเลยนิพิฏฐ์คุณทำเพื่อชาติและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช้เนี่ยก็เรื่องของคุณเว้ยเฮ้ยก็ไม่ต้องใช้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพอหมดอะไรวะ6 เดือนอะไรประมาณนี้ก็จะสละสิทธิ์ไปเองแล้วสำหรับกฎเกณฑ์มีอะไรบ้างจ๊ะกฎเกณฑ์นี้ค่อนข้างหนักหน่วงหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านที่จะเข้าเกณฑ์นี้ได้นั้นท่านต้องมีเงินเดือนน้อยกว่า 70,000 บาทแล้วก็ อะไรวะเงินฝากนะครับท่านผู้ชมทุกบัญชีรวมกันนี้ต้องน้อยกว่า 500,000 บาทวันนี้ผมก็เดือดเลยนะครับท่านผู้ชมเตรียมตัวจะเดินไปธนาคารแม่มึงเอ้ยสุดท้ายธนาคารปิดลืมนึกไปนะครับท่านว่าวันนี้มันวันหยุดแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าก็เตรียมไปที่ห้างนะครับท่านผู้ชมที่มีธนาคารเขาก็บอกกลับมานะเนี่ยหลังจากผมจะไปขอถอนเงินก่อนได้ไหม3 ล้านเขาบอกไม่ได้ถามทำไมธนาคารไม่มีตังค์ให้ผมถอนเขาบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยธนาคารมีเงินนะครับท่านผู้ชมแต่บัญชีผมนั้นมันยังไม่พอตรงนั้น ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้มันเริ่มจะเข้าสู่ทางตันแล้วครับท่านด้านเสรีวงษ์มณฑานั้นเนี่ยก็โผล่จับพิรุธเว้ยเฮ้ยทำไมฝ่ายค้านปิดปากเงียบเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้ปิดปากเงียบเลยว่ะทั้งไหมสิริกัญญาทั้งหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมออกมากระทุ้งอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม มันเข้าทางตันกันเลยทีเดียวว่าวันนี้มันเป็นอะไรกันบ้าเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมอ่านเรื่องนี้สักหน่อยเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยโผล่ซัดสิริกัญญาแล้วก็นายสมชัยนั้นเนี่ยว่าวุ่นเหลือเกินกันเลยทีเดียวหาแสงหรือไม่อะไรทำนองนี้ลั่นยาวมาตรฐานตัวเองไปตัดสินคนอื่นแนะความคิดแนะอย่าคิดเอาชนะทางการเมืองทำประชาชนเสียโอกาสอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แตกไปหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยฝ่ายค้านมาก็ต้องพูดได้ตามที่ผมแถลงเรียนไขไปแล้วนี้แต่ว่า นายสมชัยศรีสุทธิยากรนี้อันนี้ก็ยังคงไม่ได้เป็นฝ่ายไหนนะครับท่านผู้ชมถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่ารอบก่อนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อปี62นั้นเนี่ยรู้สึกว่าได้ไปลงเคยลงสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่สุดท้ายถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นสสสอบตกแล้วก็หลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะหลังจากนั้นก็มาอยู่กับเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอะไรอีกจ๊ะแล้วก็สอบตกอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมรู้ทุกเรื่องครับท่านยกเว้นเรื่องการจัดเลือกตั้งให้สำเร็จตอนที่มันเป็นกกตนั้นยังทำไม่ได้อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ออกมาเถียงระส่ำกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมถามเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนจากดิจิตอลวอลเล็ตนะเนี่ยมาเป็นเบี้ยอะไรวะ คนชรา 3,000 บาทนะครับท่านหรือถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็ได้เว้ยเฮ้ยแต่ต้องรอไปก่อนถามรอถึงเมื่อไหร่รอถึงปี 70นะครับท่านผู้ชมถามทำไมมันนานไม่รู้เหมือนกันว่าไหมสิริกัญญาบอกมาแบบนี้เดี๋ยวเราต้องคำนวณในการเก็บภาษีก่อนเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดเก็บภาษีได้เนี่ยก็จะได้แล้วก็ได้ออกมายืนยันทีหลังนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ต้องเติมไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยทั้งการขึ้นค่าแรงอะไรประมาณนี้บอกเราไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราเป็นรัฐบาลที่จะมีพรรคร่วมอะไรตอนนั้นตอนที่ยังจัดรัฐบาลกันอยู่นะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะบอกว่าได้เสียงสวครบสุดท้ายไม่ครบตามคาดครับท่านแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าว่าได้บอกว่าต้องเป็นรัฐบาลก่อนนะครับท่านผู้ชมพรรคเดียวกันเลยทีเดียวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยทั้งเรื่องของเศรษฐาก็โดนทัวร์ลงอุ้งอิงก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมอดิศรก็เจอทัวร์เว้ยเฮ้ยสิริกัญญาก็เจอทัวร์ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปอะไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้วงการสื่อระส่ำนะครับท่านผู้ชมหลังจากแยมถาปณีครับท่าน ได้มีการฟาดถึงออฟชัยนันชัยนนท์หรือเปล่านะเนี่ยปมไหนจ้าปมที่ว่า มีการอ้างว่าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก๊อปข่าวอะไรประมาณนี้โดยเดือดระอุไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแยมถาปณีเอียดศรีชัยครับท่านวอนน้องคิดใหม่นะเนี่ยหลังมีดราม่าผู้ประกาศข่าวดังออฟชัยนนท์แค่สรุปข่าวอะไรประมาณนี้โดยได้มีการกล่าวหาหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมประมาณที่ว่าเฮ้ยมีการที่ ตั้งแต่สมัย reporter ไปทำข่าวที่ดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับท่านผู้ชมได้โผล่ไปนั่นเนี่ยแล้วก็ให้ประชาชนปาอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่ปามะกอกสามตะกร้านะครับท่านอันนั้นปาไม่เข้าแน่นอนแต่ถ้าเกิดปาเข้าหัวคางคกนั้นเข้าอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสำหรับตัวผมแล้วเกิดอะไรขึ้นตอนที่ดวงฤทธิ์บุญนาคโดนปาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคยลั่นไว้ถ้าเกิดไปร่วมรัฐบาลกับพรรคนั้นพรรคนี้นี้ตัวเขาจะให้ปาอะไรสักอย่างแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้มีการแคปภาพนะครับท่านผู้ชมแคปภาพแล้วก็เอามาลงที่เพจอะไรประมาณนี้ก็เป็นดราม่าขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นอีกจ้าโอ้ยรู้สึกว่าเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีเรื่องคารากระสังไว้เฮ้ยระหว่างแยมถาปณีนะเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาข่าวไปนะเนี่ยควรจะขออนุญาตสักหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าหยิบไปสรุปข่าวง่ายๆแล้วก็ออฟชัยนนท์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กมีบางคนคิดว่าเพจของออฟชัยนนท์อะไรนี้คือการก๊อปข่าวเอามาลงย้ำสั้นๆตรงนี้มันคือการสรุปข่าวน้องๆในทีมจะทำการ rewrite ใหม่นะครับท่านเขียนใหม่ด้วยตัวเองแต่ใส่ลิงก์สำนักข่าวต่างๆเผื่อใครชอบอ่านยาวๆถ้าได้อ่านอะไรจริงๆจะรู้ขอบคุณครับอะไรประมาณนี้แยมถาปณีก็บอกว่าเราอาจจะเข้าใจหลักการวิชาชีพอะไรประมาณนี้นะครับท่าน ข่าวนะเนี่ยวิชาชีพข่าวกันผิดไหมการเอาของคนอื่นมาสรุปข่าวแล้ว rewrite ใหม่ไม่ใช่การก๊อปข่าวแต่การใส่ลิงก์สำนักข่าวแล้ว สำนักข่าวที่เอาไปแปะแล้วเพื่อให้อ่านยาวๆอย่างนั้นเรียกอะไรคะเผื่อแผ่เมตตาถ้าแบบนี้ เอามาฟรีหรือจ่ายเงินค้าออฟชัยนนท์วอนคิดใหม่น้องคิดใหม่อะไรประมาณนี้ส่วนเราล่ะจ๊ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆผมอ่านแค่พาดหัวครับท่านสุดท้ายก็บรรเลงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยอย่าไปเครียดอะไรมากครับท่านที่แน่ๆเฮ้ยดิจิตอลวอลเล็ตที่จะได้หรือไม่ได้ผมยังไม่รู้สำหรับตัวผมแต่สนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนวันนี้ข่าวมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยจริงๆครับท่านสวัสดีครับผม